สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคะดู เบิ่งเบิ่งปลานี่ เขาเอิ้นปลาเสียบธง ปลาเสียบธง ปลากระทง อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ อยู่ร้อยเอ็ดบ้านข่อยบ่มีดอก ปลาแบบนี้ ปากแหลมๆนะคะ คือปลาหลด คล้ายๆปลาหลด คล้ายๆปลาหลด แต่ว่ามีปาก มีปากแหลมเหมือนปากจระเข้ไหม แขวเพิ่นแหลมแหลม ฟันคมมากเลย ฟันคมคมแหลมแหลมนะคะ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่เบิ่ง แขวน้อยๆแหลมๆคมๆแล้วแบบแหลมมากอะ เยอะเยอะเยอะ ฟันเยอะมากเลยนะคะ ปลาเสียบธง ปลากระทงว่าซั่น ทำเมนูอะไรดีจ๊ะ แบบนี้ ไข่พร้อมเด้นี่ คือปลาหลดนี่ล่ะค่ะ คือปลาหลด แต่บ่แม่นปลาหลด ปลาเสียบธง อันเนี้ยปลาหลด คือกันเลยเดะ คือกันเลยเดะ คันบ่ว่ามีปากยาวยาวแหลมแหลมนี่ เนี่ย คือกันเลย ปลาเสียบธงกับปลาหลด อันนี้รู้จักอยู่ปลากา ปลากานี่เรามัก ปิ้งปลากากินกับตำบักถั่ว ได้หลายอยู่ค่ะนี่ สามีเพิ่นไปหว่านมา สามีเป็นไข้แต่ว่าอยากไปหว่านปลา ทำเมนูอะไรกินดีหนอ ต้มได้ไหม ต้มได้ไหม หรือจะทอดดี หรือจะหมกดี ต้มส้มปลากระทงซี้บ่ ได้บ่ ทอดปลากระทงนะคะ นี่ ไผบ่เคยเห็น หรือไผเคยเห็นแล้ว คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะ เฮ็ดเมนูหยังแซ่บ